ฉลามป่ะ
ไม่น่าเบื่อเว้ยไม่เอาเฮียกูอยากตีอ่ะกูอยากตีคนแล้วก็ด่าคนอ่ะ
ไม่มีวัน
แบบแบบตีอ่ะแล้วก็แบบ
ไม่มีวัน
แบบตะโกนตะโกนใส่หน้ามันอ่ะ
เช่นเช่น
ตายไปเลยควายแบบเนี้ย แต่เดี๋ยวนี้ทำอะไรก็เดือเข้าประเทศมาเจอมึงก็เบื่อแล้ว
เออจริงนะเว้ย โคตรมันนงมันแนงมับเลยอะ อืม
ไม่ได้ตีคนโม้ซั่วปะ
หอนนี่นะ
เอาปะ แบบเจอใครอ่ะ
ทำอะไรก็ไม่ได้เว้ย
เดินเข้าไปถามเฮ้ยชื่ออะไรแบบกูอยากตีแล้วก็ต่อยแม่งเลยวะ
พี่ผมว่าเราลองแบบ เฮียนี่หาเรื่องยิบเป่ง
สั่นหีนะ
มึงโทษใครวะไอ้เหี้ยตำรวจหลอกไอ้สัตว์
เออ มันก็จริง เราไม่ผิด
ไม่มีอะไรเลย
เราว่าเรามาอุ้มอาวุธกันหายเอาเองแล้วแบบว่าหายทั้งตู้อะไรเงี้ยแล้วค่อยมาทำแพชชั่นใหม่ดีป่ะ ฮะ
เออเอาปะ
เออ
หาเรื่องเหรอ
เออหายกันเองอ่ะ ไม่ก็แบบให้พี่เฉินก็ได้ง่ายๆหายคนนึงแล้วก็แบบว่า ไม่ต้องไอเนี่ย ไม่รู้ว่าใครแล้วก็ให้เขาโบยไป ต่อยไกลเนาะ
ไอ้เหี้ยรถแม่งเยอะจริงนะ
ไอ้เฮียนั่นก็สัญญาณน่าจะดีน่าดู
เราไปไล่ตีคนมั่วปะกูเบื่อวะ
ไอ้ฉลามป่ะ
กูรู้แล้วแม่งกูรู้แล้วทำไงเว้ยถึงจะมีคนเล่นด้วย กูว่าเราอะ ไปเล่นอีกโลกันทั้งแก๊งเลยเอาปะแล้วก็เริ่มฟาร์มใหม่
ไอ้ก็มาห่วงอ่ะดูไว้เองเหรอ
เออ แบบว่าไปสร้างตัวเองมาห่วงกับตัวเองอะได้ปะ
เออว่ะน่าคิด
ไอ้ต้องซื้อคอมเพิ่มมาดิ
อืม
เออก็เล่นคนละสองเครื่องอะ ไหวกันปะล่ะ
เป็นใครวะพี่
แต่พี่ไหวนะแต่พี่เบื่อไงน้องไม่มีคนตีด้วยก็ตีกันเองเลย
ไม่พี่ก็สร้างโลใหม่ปุ๊บแล้วพี่ไปหาแก๊งอื่นหรือไม่งั้นมันจะวุ่นวายก็คุยกันไปคุยกันมาเนี่ยนะ
แก๊งอื่นก็ไม่กล้าห่วงแก๊งด้วยอยู่ดี
ไม่ก็เนี่ยไม่ก็ ไม่เอางี้ดีกว่ากูว่าเราอะสร้างทุกคนใช่ไหมสร้างมาใหม่คนละโล
อืม
แล้วไปให้ไล่หาเรื่องพวกแก๊งใหญ่ๆอะแล้วพอมันมีเรื่องกับเราใช่ปะเราเข้าตัวเนี้ยมา
อืม
ก็มาฟ้อง
บอกว่าไอ้พวกเหี้ยน่ะเป็นน้องเราเออ
เออถูก
เออน่าคิดว่ะ
เอาปะ
ฉลามป่ะ
ไม่น่าเบื่อเว้ยไม่เอาเหี้ยกูอยากตีอ่ะกูอยากตีคนแล้วก็ด่าคนอ่ะ
ไม่มีวัน
แบบแบบตีอ่ะแล้วก็แบบ
ไม่มีวัน
แบบตะโกนตะโกนใส่หน้ามันอ่ะ
เช่นเช่น
ตายไปเลยควายแบบเนี้ยแบบกูอยากแบบอะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะ
ประมาณนี้ประมาณนี้อ๋อ แต่ไม่มี
ผู้หญิง
ไอ้เหี้ย
ไง
ยังหนีอ่ะ <laughs> ชื่อ
แบบมันมันแออัดเว้ย มันอึดอัดอะแบบว่ามันอยากอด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 กั้นอะตอนเนี้ยมันคือแบบมันมันเหนื่อยมันล้า
ไม่มีไง ถูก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  เฮ้ยของเออ
แม่งเซ็งว่ะ
มีอะไรหนุ่ม
เออมีมีเหล็กครับ
เท่าไหร่
เออแป๊บนึง
เด็กครับเนี่ยคล้ายปลาครับปะ
อืมไม่ใช่ไม่ใช่เหล็กครับ
เหล็กครับครับ
อ๋อ
มีสามร้อยสี่สิบ
อ่าขายให้ไปเลย
ไม่มีตังค์พี่ไม่มีตังค์แล้ว เอางี้ได้ไหมเรารู้จักกันใช่ปะ
มันมันยังมีอะไรเล่นเว้ยแต่เราแค่เล่นกับเขาไม่ได้แค่นั้นเอง
หยอกหยอกเอางี้
ทำอะไรก็แล้ว
ไม่มีตังค์แต่พี่เชื่อว่าอนาคตพี่อ่ะจะมีตังค์เว้ย
โอ้โห
เก้าหกสี่เอามาก่อนเดี๋ยวพี่จ่ายตังค์
นี่โอ้โหนี่พี่อยู่กันขนาดนี้พี่ไม่มีตังค์
ขายเท่าไหร่จะขายเท่าไหร่เอาว่าไป
โอ้โหปากดี
อุ้ย
มันเล่นกูซีด
โทษทีครับ
ไปโดนก้านเหรอ
มันมันเล่นกูแสบอุ้ยเฮ้ยใครอ่ะ
เสือกเสือกดิไปเสือก
เสือกดีนะโอ้โหเรื่องงานเสือกงานเราอยู่แล้วเรื่องขึ้นรถเรื่องคันนี้เร็วเร็วเร็วงานเสือกงานหลักเราอยู่แล้วน้อง
ไปดิ
แล้วไปไงอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมาบอกเดี๋ยวมาบอก
แคปหมูแคปหมี
แคปหีให้ดูหน่อย
โอเค เชื่อป่าวว่าแม่งเหม่อ
ใครวะน่ะ
ว่ะ
เอ้า มิ้น มิ้นนี่
พี่ดีสวัสดีครับ
มิ้น
นะครับ
สวัสดีครับมิ้น
มิ้นไหนคะ
ไม่น่าใช่มิ้นนะ
อ๋อ
อันนั้นน่าจะมุมมามผมว่า
เฮ้ยแต่แต่เหม็นไม่ได้ยินนะ
ฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลมิ้น
ใช่ปะ
พี่ใช่
น้องมิ้นทำไมน้องมิ้นเข้าตู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โธ่
ใครเข้าใครเข้าใครเข้าใคร
โธ่มิ้นเข้า มิ้นเข้าตู้ว่าแต่มิ้นไหนวะ
อ้าว
เราเดี๋ยวเรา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 
เฮียมิ้นเข้าตู้ มิ้นเข้าตู้
เออเออ
เรื่อง
เขาเหม่อเหรอ
ก็ย้ำเก่งเนาะ
เออ
น่าจะเหม่อ
เออใส่คนเรานะ
ฮัลโหลค่ะ
พี่บิลลี่
ไป
เข้ามุมไปเลยอ่ะ
ทำเข้าตู้ทีทำอาสองกูตื่นเลย
ไอ้เร็วไหมไปไปเดี๋ยวเว้ย
อ้าวอาสองไม่ง่วงเหรอ
จริงเหรอ
ง่วงง่วง
ตื่นเลยเฮ้ยเข้าตู้เฮ้ยอย่างไวเลยอะ
คำมองฟ้ายังดูสดใส
มึงมาอันนี้พูดจริง
ไกลแสนไกลจะมีวันใด มืนมิดสนิทนา
พี่อย่างจริงไอ้เรื่องขึ้นรถโอ้กูโดนบองโบยแล้วเซ็งว่ะไปดีกว่า
อย่ามองพี่ผมโบมุมโกพี่ผมก็มี
ปะแล้วทำไมเราต้องมาดูเขาเข้าตู้ด้วยอ่ะ
เอาไงสุกเอาไงซื้อไหม
ฮัลโหลค่ะ
พวกเราอะไรเงี้ย
อ๋อ
ทำไมทำไมเข้าไปข้างในนั้นน่ะ
อ๋อยังไม่เห็นยังไม่เห็น
เออ
ยังไม่เห็นดูดิ
ไหนวะ
ดูดิยังยังไม่เห็นเหรอ
เออ
ไอ้นาวไงโอ้ยดูเปิดจัดไอ้เหี้ย
เออเออเรื่องคุ้น
ว่าอุ้มเลยนะเว้ยเชื่อกูปะ
อุ้มไม่ได้
เออ
หมอไม่มี ทำอะไรก็รู้สึกแบบกาลาปากอสที่หายอ่ะพี่
เออ
สุดท้ายก็อยู่แค่นี้ ไม่ไปไกลมากกว่านี้
ถูกไม่เคยไปที่ไหนไกลเลยอ่ะ
โอ้โหลูก
ฮะใช่ ไอตู่
ไอ้นายหีตู่
อืม
หวยไม่พอใจเจอกูได้ช่อง Bun Reuang
ไม่ใช่แมคเคนซี่หรือเปล่า
โหได้หมดกูอยู่อ่ะ Bun Reuang แค่นั้น
ก็อยู่กับลุงพ้นกูเต้นเตาง้อยไอสัตว์ทำไมกูถึงตาลอยอ่ะ ไปโรงพยาบาลดีกว่า
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร
ไปนอนสิต่อยกูอย่างเดียวเลย
อ่าไปด้วยอ่ะ
อ่ะ อุ้ย พี่ไปแล้วน่ะ พี่
เขาไปหาผัวใหม่แล้วป่ะเพื่อ งอนแล้วอยู่วิ่งกลับบ้าน วิ่งอย่างคนงอนงอน ชีวิตนี้เอ้ยมึงจะขับไปมึงถามก่อนดิไปถามก่อนไปถามก่อน
มันจะหมด
ทำไมไม่เอาหม่งหมงเลยอ่ะ
มงมงไม่น่ารักตรงไหนอะ
หืม
มงมงไม่น่ารักตรงไหน
ทำไมไม่ให้หม่งหมงไปส่ง
ว่าไง ทำไม เปล่า
เอาแล้วเปล่า
เปล่าแบบว่ามีเล่นะ
อืม
อืม
ขอบคุณค่ะ
อ้าว
อะไรวะ
อ้าว
สุดท้ายเราก็เป็นหมา
กลับกลับมึงกลับไปถามน้องกลับไปถาม
คือ
เข้าบ้านไปเลยเข้าบ้านไปเลย
รู้แล้ว
แปลว่าพี่พี่มงนี่ไม่ไม่ทำให้เขารักนะทำให้เขาหลงไปนะ
ถูกหลงจริงไอ้เหี้ยเห็นปะวิ่งกลับบ้านแล้ววิ่งไม่ถูกเลย
ไม่อะไรอยู่ดีวิ่งไป เอาพูด
ก็พี่บอกพี่จะไปตีกะหรี่อ่ะ
เออ
มันควรที่จะพูดหรือเปล่า
ใครไม่ใครใครก็ไม่ชอบปะวะ
อืม
ทำไม
กูยังไม่กูยังไม่ชอบเลย
อืม
หมายถึงหมายถึงไม่ชอบไม่ชอบกูเหรอ
ไม่ชอบไอ้เหี้ยเรืองอ่ะ มาแล้ว ความหมายไว้พุ่งชน เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเก็บไปสั่นรถมันดีกว่า
ไอ้นาเป็นไรสรุป
มันก็มีอยู่เรื่องเดียวอยู่ดีวิ่ง
เออถูกปะล่ะอยู่ดีวิ่งไปเขาคงจะวิ่งไปเล่น PlayStation ทู มั้ง
เก่าเก่าจังอะ
เออโคตรเก่าเลยนึกนึกถึง จี ที เอ ไอ้นี่เลยแซนเลย
แค่นั้นเออ กดสูตรตำรวจไม่จับอ่ะน้องทำด้านธุรกิจ
แล้วก็ไอ้เกมจักรยานอ่ะ
ไอ้เพียวนั้นไบเกอร์
จะคิดถึงสมัยเกมตลับมากกว่าคอนท่าโนหนึ่งสมัยเพย์ต้องไอ้นี่เกม
บ้านที่บ้านมีจอยเดียวใช่ไหมล่ะโนหนึ่งอ่ะ
เกมเกมไอ้แป๊บแป๊บซี่แมน อันนั้นเพย์หนึ่งปะ
เป็นเพย์หนึ่งเพื่อนนะเพย์หนึ่งเป็นที่อะไรเรื่อง
สำลักเอง เออทหารจิ๋วก็มันนะ
ทหารจิ๋วเกมอะไรวะ
เฉพาะเกมบอยเลยผมว่าโคตรสนุกมาก
เจอเจอไอ้นั่นหรอไอ้จิ๋วไว้อะ ไปโรงเรียนแล้วเขย่าเขย่าทั้งวันอะ
อะไรนะ
จิ๋วไว้
พี่พี่กินเสร็จก่อนดีกว่า
เออ สะพานเหล็กมีขายสะพานเหล็กมีขายเอาวะอยากรู้วะดิจิไว้อะ
เออเราซื้อมาเลี้ยงเอาปะ ที่เหลือไม่เคยเล่นใช่ปะ
อืม
คุยชีวิตมันดมกาวแต่เด็กจะเอาอะไรไปเล่นวะเฮีย
ก็บอกแล้วดึงดาวตอนแบงค์คิดอะที่กำลังจะดังอะเอ๊ะเอ๊ะป่าแป้งด้วยอะ
ใช่เหรอ
อืม
เจอแบงค์ละ
แต่ถ้าเกิดมึงเคยเจอแบงค์มึงเคยเจอแบงค์ไม่คิดปะล่ะ
ก็มา
เคยเจอปะล่ะ
ไม่เคยคนไหนอะ
อยากรู้เหรอ
อืม
เดี๋ยวได้รู้นี่น้องหนีแป๊บเดียวก็ไปละ
จากแบงค์ธนาคาร แซงโยอ่ะ
หนุกแน่
อะไรนะ
เมื่อกี้เธอวิ่งไปไหนเนี่ย
ทำไมตากูเล็กกว่าตามึงวะ
ผมพี่หรือเปล่า
เชี่ยเป็นไง
เออว่ะ
นะ
ว่าไง
เมื่อกี้วิ่งไปไหนไปไหน
ที่จริงมันที่จริงมันต้องติดกระดุมได้ทำไมอันนี้มันติดกระดุมไม่ได้แล้ววะ
เองอ่ะเองอ่ะเป็นอะไร
เองอ่ะพูดอะไร
พูดอะไรคืออะไรดีกรีเหรอ
ไม่ใช่แค่เรื่องนี้
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ก่อนหน้านี้เองพูดว่าอะไร
โสดอยากมีแฟนว่ะ
อืม
อ้าวก็โสดจริงอ่ะ
อืม
อืม
Everything you know is in your mind.